คราวนี้มาดูฝั่งบ่อดินครับ สลับสับเปลี่ยนเป็นโกเบโก้ SK 200 Super X พี่ตุ่มตามครับ โอ้โห นี่จะสับสามขึ้นเลยหรือ ไปไป นายส้มนายแน่มาก โอ้จะสับสามขึ้นเนินครับ อ้าว ไอ้ โอ้โหครับดูท้องฟ้าดิครับ มันมืดมาแล้วท้องฟ้า สภาพอากาศอย่างนี้ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละครับทีมงาน ชุดรถบรรทุก6ล้อ แนวร่วมฟ้าบันดาลก่อสร้าง เที่ยวแรกเปิดหัวครับสำหรับการบรรทุกดิน จากหน้างานกุดแคนบ้านขวาวไปที่ศาลปู่ตา ดินหลวงเทที่หลวงระยะทาง2 กิโลกว่าๆ ในเขตพื้นที่ของตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เปิดหัวไว้สวยครับ นายส้ม ต่อไปมาดูนายวัดหน่อย ลายนี้น่าจะอาวุโสน้อยสุดในทีมครับ จวดครับ นิ่มมากนิ่มมาก ไปจะเอกับรถอะไรเอ่ย ซาเล้งมาซาเล้งมา ดูครับมืดมาแล้วผู้รับเหมารายใหญ่ครับ ใหญ่กว่าฟ้าบันดาลก็นี่แหละ ฟ้าบันเทิงนี่แหละ ตกมาแล้วบันเทิงแน่นอน ต่อไปจะเป็นเสียนุ เมื่อก่อนนี่เสียนุเมียรวยครับฉายา ที่ติดหูติดตา ปัจจุบันนี้เป็นตัวร้ายเมืองพยัคฆ์ ในนามนี้ครับ แต่แอบถามภรรยามา เจ๊เปียปณิธาที่ชื่อเมีย เขาบอกว่าช่วงนี้ คงจะ ไม่ใช่ฉายาเสียนุเมียรวยแล้ว เริ่มจะจนแล้วเมียเริ่มจะจนแล้วเสียนุนี่แต่งรถบ่อยแล้วกัน ของมันต้องมีครับ ขึ้นไปนิ่มๆ คันต่อไปจะเป็นหนุ่มดี้ นายดี้ ฉายาดี้รถแห่ มีธุรกิจทางบ้านก็คือ เกี่ยวกับงานขาวดำนะครับ รถแห่ ช่วงนี้ มาวิ่งดินอยู่กับฟ้าบันดาลครับ เป็นหนึ่งเดียวที่ ระบบช่วงล่างเนี่ยเป็นยาง9ครับ คันเดียวในทีม ได้เปรียบในเรื่องของการติดลมเรื่องของการจมครับ ได้เปรียบ ยาง8ก็จะ จมบ่อยจมไว ยาง9ก็จะแบบ ไปได้ไกลหน่อย จวดครับ นิ่มมากนิ่มมาก นายแทน เจ๊แป้งสั่งลุย เท่าแก่ดูอยู่ทางหน้าจอครับ เจ๊แป้ง เสียแทนเสียทูล ทูล ลงไปรอครับทูล แทนนี่ใส่ดิน ปล่อยตัวครับ นิ่มมากพี่ตุมตาม เป็นแนวร่วมฟ้าบันดาลทั้งแมคโครแล้วก็ รถ6ล้อครับ6ล้อนี่อัตราค่าบริการเที่ยวละ100 บาท ดันขึ้นไป โอ้ยไม่รอดครับ งานนี้ทำเสียหน้าเจ๊แป้งเลยนะเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสั่งลุย เอาอีกรอบนึง โอ้ หมดครับ พลังหมด เอา สามรอบแล้ว ไหลกลับมา เหยียบหน่อย เหยียบหน่อย เหยียบเลย นี่ มันต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ เสี่ยบอย มีจอมลั่นครับ เสี่ยทูลก็ลั่นไม่เบาเช่นเดียวกันนะ ไม่เชื่อรอฟัง นี่ คำรามแล้ว เสียงคำรามมาแล้ว สุดยอดครับ เสี่ยบอย คันสุดท้ายแล้วนะ ที่ออกจากบ่อ มีราคาต่อรองครับ ว่าไม่รอดครับ โอ้โห สุดยอด รอดครับ โอเค